สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้เป็นเรื่องของการงานเนาะสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงานนะหรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าออกจากงานแล้วเนี่ยเปลี่ยนงานไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกสี่กองด้วยกันนะคะ ตามหน้าคลิปเลยแล้วก็จะหยิบไพ่นะคะเอ่อเป็นพลังงานของคุณเป็นตัวแทนของคุณอีกสี่ใบนะคะอ่ะกองที่หนึ่งกองที่สองนะคะ กองที่สามนะคะแล้วก็กองที่สี่นะคะมีไพ่ให้เลือกสี่กองด้วยกันนะคะ โอเค อ่ะก่อนเลือกนะคะตั้งสมาธิกันก่อนเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ ใครที่ยังรู้สึก ไม่ค่อยโอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยเนาะส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะหายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่สามออกไปสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ ขอดูพลังงานหน่อยว่าถ้าเกิดว่าคุณ เปลี่ยนงานลาออกจากงานย้ายงานชีวิตของคุณหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกันนะ หากใครที่ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะเลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดกองที่หนึ่ง สอง สามหรือสี่นะคะ หากคุณรู้สึกสับสนนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาทำสมาธิใหม่อีกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด หากยังเลือกไม่ได้นะทำไปแล้ว สามสี่ รอบยังไม่โอเค กด pause นะคะ แล้วก็ตั้งมั่นนะคะ ดูพลังงานของไพ่ที่คุณสับสนแล้วฟังในมากกว่าหนึ่งกองไปเลย ส่วนใครที่เด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังในกันเลยเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สาม และก็สี่นะคะไล่ไปทีละกองเนาะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งก่อนขอดูพลังงานของคุณก่อนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างขอดูพลังงานหน่อยเนาะจริงๆแล้วดูจากพลังงานตรงนี้นะคะก็เป็นไปได้เหลือเกินว่า บางคนนะคะ อาจจะจริงๆแล้วเนี่ยที่ที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี้ยมันก็โอเคแหละนะคะ มันก็มีคนคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออยู่นี่แหละ แต่บางครั้งบางทีมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะมีเวลามากกว่านี้ก็ได้นะ หรือบางคนนะคุณอาจจะมีลูกมีครอบครัวก็ได้ หรือมีพ่อแม่นะที่แก่เฒ่าที่อยากจะดูแลก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงาน ไม่แน่ใจว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะทำให้คุณโอเคขึ้นไหมนะชีวิตจะดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวดูพลังงานกันแล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรอะแต่ก่อนอื่นขอดูพลังงานที่เดิมของคุณก่อนนะคะ ว่าที่เดิมนะการทำงานที่เดิมของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะสถานที่ทำงานที่เดิมนะหรือการทำงานเดิมๆของคุณเนี่ยมันทำให้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร ดูเหมือนคุณอยากจะออกจากที่นี่เต็มที่แล้วเนาะไม่อยากอยู่แล้วอะเนาะ ดูเหมือนมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกอยากอยากจะปล่อยละไม่ไหวแล้ว ไม่เอาแล้ว ประมาณนั้นเนาะโอ้ดูเหมือนที่เก่ามัน มันไม่ไหวแล้วอะคุณอยากจะไปเต็มที่แล้วเนาะ อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณออกจากงานตอนนี้นะหรือเปลี่ยนแปลงงานตอนนี้ดวงชะตาความรักเอ่อชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต้องบอกเลย ดูเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าคุณทำงานที่นี่เพื่อชดใช้กรรมหรือเปล่า เหมือนกับว่าคุณทำงานที่เนี่ยเพื่อที่จะชดใช้กรรมให้กับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นชดใช้กรรมในแง่ในแง่ของการงานหรือชดใช้กรรมให้กับ หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนการที่คุณได้มาเจอกันเนี่ยมันเป็นการชดใช้กรรมต่อกันเหมือนกันเนาะหากคุณเปลี่ยนนะ เปลี่ยนงานหรือคุณคิดจะออกจากงานจากที่นี่นะต้องบอกเลยเหมือนคุณหมดกรรมอะ เหมือนคุณหมดกรรมกันนะมันจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าหลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรค อืมหรือชีวิตได้ก้าวหน้าเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ออกเถอะ ออกแล้วดี ออกแล้วชีวิตจะดีขึ้น ดูเหมือนกับว่าการที่คุณได้มาทำงานที่เนี่ย มันเป็นการชดใช้กรรมอะไรบางอย่างของคุณอาจจะเป็นกรรมที่เคยทำมาร่วมกับหัวหน้างานของคุณก็ได้หรือกรรมที่เคยทำมาร่วมกับเพื่อนร่วมงานของคุณก็ดี แต่ต้องบอกเลย หากคุณออกจากวงจรนี้ ชีวิตของคุณเหมือนกับว่าหมดกรรมเออ เหมือนมาเจอกันมาทำงานด้วยกันต้องมาร่วมงานกันหรืออะไรต่างๆอ่ะเพราะแค่ต้องมาชดใช้กรรมด้วยกันเท่านั้นเองพอคุณออกจากงานนี้นะชีวิตของคุณหมดหมดกรรมเลย นะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรหมดเวรหมดกรรมกันไปนะเพราะว่าพอคุณออกจากงานนี้นะต้องบอกเลยชีวิตของคุณจะ ลื่นไหล ชีวิตของคุณจะก้าวหน้า เพราะฉะนั้นออกเถอะ หากคุณรู้สึกว่าไม่สบายใจเต็มที่กับการอยู่ตรงนี้แล้วออกเถอะ เพราะมันเหมือนกับว่าคุณได้หมดเวรหมดกรรมจากจุดนี้แล้ว มันเหมือนกับดวงชะตาของคุณได้ชดใช้หนี้กรรมไปหมดแล้ว กับคนเหล่านี้กับสังคมนี้นะ และชีวิตของคุณจะได้ก้าวหน้าไปข้างหน้าต่อนะ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมากขึ้น และพอคุณออกจากจุดนี้นะ ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแน่นอน มีโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้เจอสังคมดีๆ ได้เจอผู้คนดีๆ ได้มีกัลยาณมิตรที่ดี ชีวิตของคุณจะเป็นอิสระ ชีวิตของคุณจะแฮปปี้มีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องมาจมทุกข์หรือจมจ่อมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดจากสังคม เนาะ หรือสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ออกแล้วดี ออกแล้วปัง ออกแล้วเฮง ออกแล้วเลิศ เปลี่ยนแปลงเถอะ และชีวิตของคุณจะดีขึ้น เนาะ ใครข้างในอยู่ข้างใน แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ อ่ะ ต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยว่าเป็นอย่างไร กองที่สองดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ดูเหมือนการเปลี่ยนแปลงจะเป็นทางที่ดีของคุณนะ อ่ะ ขอดูพลังงานปัจจุบันก่อนนะ ว่าที่ทำงานปัจจุบันของคุณมันเป็นอย่างไรนะ ขอดูพลังงานหน่อยว่าที่ทำงานปัจจุบันของคุณมันเป็นอย่างไร โอ้ ดูเหมือนกับว่าที่ทำงานปัจจุบันจริงๆที่ทำงานปัจจุบันก็มอบเงินมอบทองอะไรต่างๆให้กับคุณนี่แหละนะ แต่ก็ใช้แรงคุณเยอะเหมือนกันนะ ดูเหมือนกับว่าทำงานหนักอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะ ถ้าเปลี่ยนแปลงนะ หรือออกจากงานแล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้ จริงๆแล้วดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแปลงเนาะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือว่าคุณอาจจะออกไปทำงานใหม่ๆ เปลี่ยนงานใหม่ก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าคุณจะจัดการชีวิตของของตัวเองได้ดีขึ้น ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยละกันนะคะ ถ้าอยู่ที่เดิมมันเป็นยังไงล่ะ ดูเหมือนบางทีก็หมดไฟเหมือนกันเนาะ หมดไฟเหรอ คุณหมดไฟหรือเปล่ากับการกับการทำงานที่นี่ ดูเหมือนกับว่า ยิ่งทำงานอยู่ที่เดิมอาจจะทำให้คุณยิ่งหมดไฟ จริงๆที่นี่ก็ดีแหละนะ จริงๆที่เนี่ยมันก็ดีนะ มันก็ทำให้คุณมีเงินมีทอง มีความมั่นคงในชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยแหละเนาะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีก็อาจจะมีงานที่หนักเกินไป หรือบางทีคุณก็อาจจะเป็นคนที่สามารถทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่าง หรือทำงานได้เยอะ เขาอาจจะให้งานคุณจนล้นมือ หรือคุณอาจจะต้องแบกรับจ็อบของคนอื่น ทำหน้าที่แทนคนอื่นเยอะแยะไปหมดเลย จนทำให้เหมือนงานมันมาดั้มอยู่ที่คุณอยู่คนเดียวอะ หรือทำงานเกิน เกินตำแหน่ง เกินเงินเดือนของตัวเองอะค่อนข้างมาก การเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้คุณมีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนช่วงเนี้ยคุณอาจจะหมดไฟในเรื่องของการทำงาน เออ อาจจะเพราะงานที่มันหนักเกินไป หรือบางครั้งบางทีทำงานไม่ตรงสาย ทำงานไม่ตรงจ็อบ ไม่ตรงจ็อบเนาะ แบกรับภาระของคนอื่นไปหมดเลย หรือว่าต้องเอางานของคนอื่นมารับผิดชอบหมดเลย ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลย ทำให้บางครั้งบางทีคุณหมดไฟกับการทำงานเหมือนกัน ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนงานน่าจะเป็นหนทางที่ดีของคุณนะ เพราะการเปลี่ยนงานหรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะทำให้คุณมีไฟมากขึ้น หรืออาจจะกลับมามีไฟในการทำงานอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันเหมือนคุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ด้วยตัวเองด้วย มันไม่เหมือนที่ปัจจุบันเนี่ยที่ดูเหมือนคุณไม่สามารถจัดการอะไรได้เลย เขาให้ทำอะไรก็ต้องทำ เขาให้เขาจับคุณไปวางตรงไหนไปอยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่ เขามอบหมายอะไรให้ให้ทำก็ต้องทำไปหมดเลย มันทำให้คุณแบบไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร การเติบโตของคุณคุณจะโตไปในทิศทางไหนอ่ะ มันเหมือนทำให้คุณหมดไฟไปเลยอ่ะ ในการที่จะทำงานที่นี่ ทั้งๆที่คุณทำงานได้เยอะมาก หรือเป็นคนที่มีความสามารถศักยภาพสูงมากนะ แต่ การบริหารจัดการที่ไม่ดีขององค์กรนี้อาจจะทำให้คุณหมดไฟได้ เพราะฉะนั้นหากคุณเปลี่ยนแปลง หรือเปลี่ยนงานน่าจะเป็นทางที่ดีของคุณ เพราะมันจะทำให้คุณกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งในการทำงาน รวมไปถึงมีโอกาสว่าคุณจะสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ รู้ว่าตัวเองควรจะไปในทิศทางไหน หรือรู้ว่า คุณเกิดมาเพื่อทำอะไร หรือ รู้ว่าคุณ เอ่อ เหมาะสมในการทำอะไร หรือรู้เป้าหมายที่ชัดเจน ในการทำงานในการเติบโตของตัวเองด้วย เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการลาออกหรือการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ของคุณอาจจะเป็นคำตอบที่ดี หรือเป็นทางที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ แค่เตรียมตัวให้พร้อมเท่านั้นเองนะ คุณมีความสามารถอยู่แล้ว ถ้าคุณเตรียมพร้อมพร้อมที่จะไปออก ออกไปอย่างแบบไม่ต้องกังวลใจมันจะดีที่สุดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เปลี่ยนแปลงแล้วจะดีต่อคุณ แล้วไฟในการทำงานของคุณก็จะกลับคืนมาด้วยเนาะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการเรื่องของไฟอะไรทั้งสิ้นน่ะ การอยู่ที่เดิมอ่ะมันก็ให้เงินคุณอยู่แล้วแหละ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะ เออ เพราะคุณอยู่ที่เดิมมันก็มีความมั่นคง มันมีการเงินเข้ามาโดยสม่ำเสมออยู่แล้ว แต่การออกจะทำให้คุณได้มีไฟในการทำงานมากขึ้นนะ แล้วก็สามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไร ไม่อยากจะทำอะไรเนาะ มันเหมือนเราสามารถจัดการ manage ตัวเองได้ดีเท่านั้นเอง ก็ลองตัดสินใจดูตามความรู้สึกของตัวเองที่อยากจะมี ถ้าอยากมีเงินก็อยู่ที่เดิมก็ไม่ได้มีเสียหายอะไร แค่ต้องทำงานเหนื่อยหนักอะไรเงี้ยเฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะควบคุมชีวิตของตัวเองได้ด้วย การเปลี่ยนแปลงอาจจะช่วยคุณได้เนาะ โอเค ใครทำนายอย่าเพิ่งนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาค่ะกองที่สามกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยนะคะสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนไม่ค่อยได้พักผ่อนเหมือนกันนะพูดถึงนะอาจจะทำงานหามรุ่งหามค่ำนะหรือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจหรือเหนื่อยล้านะคะขอดูพลังงานของการทำงานที่ปัจจุบันหน่อยค่ะทำงานที่ปัจจุบันเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยอืมจริงๆการอยู่ที่ปัจจุบันก็ดู มีหลักมีฐานมีความมั่นคงอยู่นะเออ ดูมีความมั่นคงอยู่นะ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอยากจะออกล่ะ อืมอาจจะเพราะเพราะว่าคุณต้องแบกรับภาระอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะมั้งนะ ดูเหมือนกับว่า คุณเหมือนเป็นคนที่อะไรอะไรก็คุณน่ะเนาะเออมีแต่คนมาให้คุณทำนู่นทำนี่ทำนั่นคุณเป็นคนมีความสามารถไงศักยภาพสูงทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างใครก็อยากจะทักมาหาคุณทำให้ทำนู่นมั่งให้ทำนี่มั่งขอความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาจนบางครั้งบางทีคุณแบบเกินจะรับไหวอะเนาะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนแปลงงานตอนนี้นะหรือคิดจะเปลี่ยนงานตอนนี้เปลี่ยนแล้วจะเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานตรงนี้รอนิดนึงอย่าเพิ่งรีบนะคะดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคุณมีศักยภาพมากพอที่จะออกจากงานได้นะแต่ขอให้รอคอยนิดนึงเพราะไพ่ขึ้นพลังงานว่าต้องรอหน่อย อย่าใจร้อนถ้าใจร้อนมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะแบบถ้าคุณไม่หางานไว้ก่อนอ่ะคุณต้องไปยืนรอหรือไป อาจจะอาจจะมีเวลาหรือช่วงเวลาที่แบบ ตกงานนานเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนงานได้นะแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ รอเวลาหน่อยค่ะ รอเวลาหน่อยนะหรือหางานไว้เลยถ้าคิดจะออกนะหางานไว้เลยหรือวางแผนชีวิตตัวเองไว้ให้ดีอย่ารีบร้อนเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ถ้ารีบร้อนเนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าตกงานนานหรือว่า ต้องไปใช้เวลาแบบว่างๆอ่ะนานเกินไปแล้วก็จะทำให้คุณกังวลใจทีหลังอีกเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยศักยภาพคุณมีพร้อมอยู่แล้วความสามารถของคุณศักยภาพของคุณมันมีมีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ถ้าออกตอนนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ทิ้งระยะนิดนึงนะหรือเตรียมความพร้อมของของตัวเองให้มากกว่านี้หน่อยหางานไว้รอเลยนะหรือว่าวางแผนชีวิตของตัวเองให้รัดกุมเพราะมีโอกาสว่าถ้าเกิดว่าคุณ วางแผนไว้ดีๆเนี่ยการออกไปอ่ะมันจะทำให้คุณสบายใจมากกว่าเพราะถ้าเกิดออกตอนนี้แล้วคุณยังไม่ค่อยมั่นคงยังไม่ค่อยแน่ใจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของการงานหรือยังไม่ได้มีแผนที่ดีไว้เนี่ย มันจะทำให้คุณแบบว่า ต้องรอคอยนานหรืออาจจะตกงาน ในระยะเวลาที่สักพักหนึ่งเลยอ่ะเออเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้รอเวลาที่เหมาะสมดีกว่ารอเวลาที่เหมาะสมดีกว่าอย่ารีบอย่ารีบอย่าเพิ่งรีบร้อนตอนนี้เพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้ ถ้าไม่รีบนะ ทุกอย่างโอเค perfect เลย และการออกจากงานของคุณเนี่ย ในตอนที่แบบทุกอย่างมันสมบูรณ์ ทุกอย่างมันลงตัวนะ ชีวิตของคุณจะดีมาก เออ เหมือนได้เกิดใหม่เลย happy มีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าคุณรีบออกตอนนี้เนี่ย ต้องบอกเลย มันจะกระท่อนกระแท่นน่ะ มันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นรอหน่อย อดใจรอนิดนึง อดทนนิดนึงนะ เตรียมตัวให้พร้อมมากกว่านี้ก่อนนะ แล้วค่อยออก ออกได้ แต่ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมมากกว่านี้ก่อน ประมาณนี้เนาะ โอเค ใครข้างในข้างใน แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ กองสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่ มาดูกันว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ดูเหมือนตอนนี้คุณน่าจะดูมาหลายเจ้าแล้วแหละนะ เรื่องของการงานนะ ว่าออกดีไหม ออกแล้วมันจะโอเคไหม อยากออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย สำหรับที่ปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานหน่อยสิ โอ้ ปวดหัวเนาะ อยู่ที่นี่ปวดหัว แต่ละมือแต่ละ day มีแต่เรื่องให้กลุ้ม hate ปวด heart นะ โอ้ นะ หนึ่งวันพัน situations นะคะ โอ้ อาจจะทำให้คุณกลุ้มเหลือเกินในเรื่องของการทำงานอยู่ที่นี่นะคะ โอ้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะลาออก หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานเหลือเกินนะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยว่าถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานหน่อย โอ้ ดูเหมือนกับว่าถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลย อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักนิดนะ ว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงในการเปลี่ยนแปลงงาน โอ้ ดูเหมือนกับว่าคุณจะสบายใจมากขึ้นนะ การเปลี่ยนงานของคุณหรือการเปลี่ยนแปลงหรือการคิดจะลาออกของคุณในครั้งนี้ต้องบอกว่าจะทำให้คุณสบายใจมากขึ้น ความเครียดนะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วย ในการทำงานที่เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณสุขภาพเสียเนี่ย เออ หรือมีสุขภาพที่แย่ เออ เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ย หรือการออกจากงานช่วงเวลานี้อาจจะทำให้คุณน่ะกลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้น ได้พักผ่อนมากขึ้นนะ แล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้น หรือมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากขึ้นนะ แล้วก็อะไรที่รู้สึกแบกรับหรือเหนื่อยหนักอ่ะ มันอาจจะทุเลาเบาบางลงนะ ชีวิตของคุณดูเหมือนก็จะสบายมากขึ้น หรือสบายใจมากขึ้นนะ ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ โอ๊ย เปลี่ยนเถอะ ออกเถอะ เพราะมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นค่ะนะ คือต้องบอกอย่างนี้ งานที่คุณทำอยู่ปัจจุบันเนี้ย นะ งานที่คุณทำอยู่ปัจจุบันนี้นะ แต่ละมื้อแต่ละ day แต่ละมือแต่ละ day <laughs> เนาะแต่ละมือแต่ละ day มีแต่มีแต่อะไรนะมีเดี๋ยวนะหมอจะเรียบเรียงประโยคก่อนแต่ละมือแต่ละ day หนึ่งวันพัน situations มีแต่เรื่องให้กลุ้ม hate ปวด heart ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคเลยนะคะโอ้การทำงานอยู่ที่นี่ทำให้คุณรู้สึกปวดหัวมากนะปวดหัวทั้งคนปวดหัวทั้งงานปวดหัวทั้งสิ่งแวดล้อม ถ้าทำต่อเนี่ยดูเหมือนกับว่า เรื่องของสุขภาพด้วยนะต้องบอกอย่างนี้มีแต่จะตายอ่ะดูจากพลังงานตรงเนี้ยโอ้ ดูเหมือนกับว่ามันส่งผลในเรื่องของสุขภาพของคุณด้วยไง เออเพราะฉะนั้นแล้วดูแลสุขภาพสุขภาพสำคัญที่สุดนะถ้าสุขภาพแย่มันก็หาเงินไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้เลยนะงานที่คุณทำอยู่ปัจจุบันนะทำส่งผลในเรื่องของสุขภาพกับคุณอย่างอย่างชัดเจนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณออกจากงานหรือเปลี่ยนงานตอนนี้นะมันจะทำให้คุณชีวิตทุเลาเบาบางลงไปนะหรือว่าสุขภาพอาจจะดีขึ้นนะแล้วเปลี่ยนแล้วเนี่ยมีโอกาสได้เจอสังคมที่ดีมีเพื่อนร่วมงานที่ดีหรือมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแล้วอาจจะทำให้คุณชีวิตดีขึ้นแฮปปี้ขึ้นสุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้เจอ สังคมที่ดีนะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะหรือการเปลี่ยนแปลงสังคมอาจจะทำให้ชีวิตการทำงานของคุณแฮปปี้ขึ้นมีความสุขขึ้นผ่อนคลายขึ้นสบายใจขึ้น เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็น อาจจะเป็นคำตอบที่ดีของคุณนะในการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้เนาะดูแลสุขภาพก่อนเอาสุขภาพก่อนก่อนอื่นถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้แบบ มีการบอกหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานให้รับรู้ถึงความรู้สึกไม่สบายใจหรือว่า ความ ไม่สบายกายหรือสุขภาพที่ไม่ดีของคุณนะคุณลองบอกเขาก่อนก็ได้แล้วดูซิว่าเขาให้การแก้ไขช่วยเหลือหรือเปล่าถ้าเกิดบอกไปแล้วเขาก็ไม่แก้ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไม่มีการช่วยเหลือคุณอ่ะการลาออกคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเลยเพราะเราต้องเอาสุขภาพของเราไว้ก่อน เอาชีวิตของเราไว้ก่อนนะโอ้ดูจากพลังงานตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราสื่อสารแล้วเขาไม่แก้ไขให้เราการลาออกอาจจะทำให้ชีวิตของเราดีกว่าและดีขึ้นเนาะลาออกแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณสบายขึ้นสุขภาพดีขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอสังคมที่ดีอยู่เนาะเออแต่แต่อาจถ้าเกิดว่ายังไม่เคยพูดคุยถึงความรู้สึกลำบากใจตรงเนี้ยลองสื่อสารก่อนแต่ถ้าสื่อสารแล้วมันไม่โอเคมันไม่ work และเขาไม่แก้ไขไม่แก้ปัญหาให้เราเลยการออกอาจจะเป็นคำตอบที่ดีแต่คุณอาจจะต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะเออเพื่อที่คุณออกไปแล้วคุณจะได้ไม่ต้องมากังวลใจหรือเครียดมากเกินไปนั่นเองเนาะโอเคใครรักคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ คำทำนายทั้งหมดทั้งมวลเนาะต้องบอกเลยเป็นแค่ guideline และแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ สุดท้ายแล้วตัดสินใจอย่างไรขึ้นอยู่กับตัวคุณนะนี่อาจจะเป็น guideline ให้คุณได้รับรู้และเก็บไปตกผลึกหรือทบทวนตัวเองนะเออสุดท้ายแล้วชีวิตจะเป็นอย่างไร มันขึ้นอยู่กับการกระทำที่เปอร์เซ็นต์สูงมากกว่านะเออคำทำนายมันเป็นแค่ guideline สุดท้ายแล้วชีวิตจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการกระทำแล้วก็ตัวตัวเราเองด้วยสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วเอามาเป็นแนวทางเอามาเป็น ส่วนประกอบในการตัดสินใจนะคะเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การตัดสินใจของคุณสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็ดูดวงชะตาชีวิตของตัวเองสำคัญที่สุดด้วยแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกสับสนลังเลนะตั้งแต่ต้นน่ะแล้วเลือกกองเดียวขอขอให้กลับไปดูกองอื่นด้วยเพื่อความแม่นยำนะคะเพราะบางครั้งบางทีมันคลาดเคลื่อนได้จากการที่อันนี้มันเป็นแบบแบบรวมเนาะไม่ใช่แบบแบบแบบเฉพาะตัวหรือแบบส่วนตัวไม่ใช่การดูแบบส่วนตัวเนาะนะคะก็ เป็นแนวทางแล้วกันนะคะในการใช้ชีวิตนะคะในการตัดสินใจในเรื่องของการงานนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย